สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ จักรพรรดิกระจกและจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีด หลัวเฟิงและทายาทคนอื่นๆในฮงอไลแอนมองไปที่จักรพรรดิกระจกพร้อมกับทายาทจากกลุ่มอื่นด้วย พวกเขาต่างก็สงสัยว่าจักรพรรดิกระจกต้องการทำอะไร จักรพรรดิกระจกยิ้มและเดินไปที่กลุ่มฮงอไลแอนแม้ว่าเขาจะถูกทายาทคนอื่นมองดู ในไม่ช้าเขาก็มาถึงที่ที่กลุ่มฮงอไลแอนรวมตัวกัน อัศวินแห่งจักรวาลภายในฮงอไลแอนลุกขึ้นยืน จักรพรรดิกระจกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ฉันมาที่นี่เพื่อหาจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลด จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลด ทายาททุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ยืนขึ้น พวกเขาทั้งหมดได้ยินมาว่าจักรพรรดิกระจกเคยล่าเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์และทำได้เขาหนีหลบซ่อนตัวในโลกในรีโมเทเนสเวิลด์พูลเพื่อหลบหนีตอนนี้จักรพรรดิกระจกมาหาเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์ หลัวเฟิงมองไปที่จักรพรรดิกระจกและถามว่า ทำไมคุณถึงมาหาฉันจักรพรรดิกระจก ฮ่าฮ่าฉันไม่ได้พบคุณมากว่า แปดหมื่น ปีแล้วคิดถึงแกว่าจักรพรรดิกระจกมองไปที่หลัวเฟิงยิ้มและแสดงเขี้ยวของเขา ฉันสัมผัสได้ว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์คุณกลายเป็นอมตะแล้วใช้ใหญ่มอ ทายาทสองสามคนเริ่มสงสัยในสิ่งเดียวกัน อืม จักรพรรดิเบลดริเวอร์มีพลังมากกว่าเมื่อก่อนจริงๆ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังเทียบกับจักรพรรดิกระจกไม่ได้ จักรพรรดิกระจกเป็นรูปแบบชีวิตที่ไม่เหมือนใครซึ่งสามารถแข่งกับอัศวินแห่งจักรวาลได้ สำหรับเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์เขาเป็นมนุษย์มันค่อนข้างปกติที่เขามีพลังน้อยกว่า มีการพูดคุยกันมากมายในหมู่ทายาทในระยะไกล แต่หลัวเฟิงไม่ได้รับผลกระทบจากการสนทนาเลย เขาพยักหน้าและตอบว่า คุณเป็นคอนมีความรู้จริงๆถูกต้องผมเพิ่งจะอมตะ ยินดีด้วยจักรพรรดิกระจกหัวเราะคิกคัก จักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดในตำนาน ผู้สามารถสังหารจักรพรรดิได้เมื่อเขาเป็นเพียงลอร์ดแห่งเซกเตอร์ ที่สามารถหลบหนีฉันได้เมื่อเขาเป็นเพียงลอร์ดแห่งเซกเตอร์ และผู้ที่สามารถมีชีวิตอยู่ภายใต้การโจมตีจากอัศวินโคลนเมื่อตอนที่เขายังเป็นเพียงภาคส่วน และคุณมีการต่อสู้ หกแสนสองหมื่น ครั้งและชนะเกือบทั้งหมด จักรพรรดิกระจกดูเหมือนจะประจบประแจงแต่น้ำเสียงของเขาฟังดูก้าวร้าว ทายาทที่ฟังการสนทนารู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดของเขา ชื่อเสียงของหลัวเฟิงอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องยอมรับว่าหลัวเฟิงนั้นน่าประทับใจจริงใจจริงที่ประสบความสำเร็จมากพอๆกับผู้นำภาคส่วน ตอนนี้คุณกลายเป็นอมตะแล้ว จักรพรรดิกระจกกล่าวต่อ ฉันต้องยอมรับว่าตอนที่ฉันเป็นเจ้าเมือง ฉันไม่ได้เก่งเท่าคุณฉันดีใจที่คุณกลายเป็นอมตะ ขอบคุณ หลัวเฟิงกล่าว ถ้าคุณแข็งแกร่งขนาดนั้นตอนที่ยังเป็นแค่หลอดแห่งภาค จักรพรรดิกระจกกล่าวต่อ ตอนนี้คุณต้องแข็งแกร่งมากแล้ว คุณกลายเป็นอมตะ ทายาทบนจัตุรัสกลางแจ้งคิดว่าวิธีที่จักรพรรดิกระจกชมเชยหลัวเฟิงนั้นแปลกประหลาดแต่พวกเขาคุยกันหลัวเฟิงต้องแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ ถ้าเขาสามารถชนะการต่อสู้มากมายโดยปราศจากความช่วยเหลือจากกองกำลังภายนอก และเขาเป็นเพียงผู้ปกครองภาคในสมัยนั้น ฉันอยู่ที่นี่ จักรพรรดิกระจกกล่าวจ้องไปที่หลัวเฟิง ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับคุณ และอย่างที่สอง เพื่อท้าทายคุณ Blade River Emperor ข้าขอท้าทาย Blade River Emperor คุณกล้าที่จะต่อสู้เพื่อชีวิตหรือความตายกับฉันหรือไม่ จักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีด จักรพรรดิกระจกจ้องไปที่หลัวเฟิง ความเงียบ จัตุรัสกลางแจ้งเงียบไปในทันทีทายาททุกคนตื่นเต้นแต่พวกเขาก็เงียบและมองดูหลัวเฟิง ศึกชีวิตหรือความตาย หลัวเฟิงขมวดคิ้วที่ไหนหรือภายในโลกแห่งความรุ่งโรจน์จักรพรรดิกระจกเลียริมฝีปากของเขาและดวงตาสีทองของเขาเปล่งประกายด้วยความเกลียดชัง ฉันหมายถึงการต่อสู้ในชีวิตจริง เราสามารถเลือกสถานที่ในพื้นที่ลับของบรรพบุรุษเทพและต่อสู้กับคำมั่นสัญญาว่าเราจะไม่รับความช่วยเหลือใดๆมันเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวความตายหรือความตายคุณกล้ารับคำท้าของฉันไหม เขายิ้ม ไม่จำเป็นต้องหาข้อแก้ตัวแค่บอกฉันมาคุณกล้ายอมรับไหมถ้ากลัวก็ปฏิเสธได้อย่างไรก็ตามฉันไม่คิดว่าพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ที่มีชื่อเสียงในจักรวาลจะทำให้ฉันผิดหวัง จักรพรรดิกระจกจ้องไปที่หลัวเฟิง ยอมรับหรือไม่ จัตุรัสกลางแจ้งเงียบสงัดทายาทหลายสิบล้านคนฟังอย่างตั้งใจ Blade River Emperor เป็นตำนานอย่างแท้จริงเขาจะต่อสู้กับจักรพรรดิกระจกหลังจากที่กลายเป็นอมตะหรือไม่ แม้ว่าจักรพรรดิกระจก แต่เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังพิเศษเฉพาะตัวที่สามารถข่มขู่นักสู้ที่ไม่มีวันตายได้นับไม่ถ้วน เขาจะยอมรับการท้าทายหรือไม่ เป็นที่เข้าใจได้หากคิดว่าหลัวเฟิงไม่กล้ายอมรับการท้าทายนี้ ท้ายที่สุดคำเชิญการต่อสู้เพื่อชีวิตหรือความตายจากรูปแบบชีวิตที่มีพลังพิเศษก็น่ากลัวมากพอสำหรับคนส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามชื่อเสียงของเขาจะพังทลายถ้าเขาปฏิเสธ หลัวเฟิงไม่มีวันตายและจักรพรรดิกระจกก็ไม่มีวันตายเช่นกัน พวกเขาทั้งคู่ไม่มีวันตาย แต่หลัวเฟิงยังคงหวาดกลัวจักรพรรดิห่าวกระจก ยอมรับหรือปฏิเสธ จักรพรรดิกระจกถามอีกครั้งจ้องไปที่หลัวเฟิง หลัวเฟิงยืนขึ้นมองไปที่จักรพรรดิกระจกและยิ้ม ฉันจะทิ้งโอกาสนี้ได้ยังไงในเมื่อนายกำลังจะฆ่าตัวตาย ทายาททั้งหมดบนจัตุรัสกลางแจ้งต่างตื่นเต้น คุณยอมรับมัน ดวงตาของจักรพรรดิกระจกเป็นประกาย แน่นอนหลัวเฟิงกล่าวเขามองไปรอบๆ ฉันจะไม่ปฏิเสธการท้าทายใดๆจากนักสู้อมตะ เสียงก้องกังวานไปทั่วจัตุรัส ทายาททุกคนตกตะลึง สิ่งที่หลัวเฟิงเพิ่งพูดนั้นช่างกล้าหาญเสียจนจักรพรรดิซูชงซึ่งเฝ้ามองอยู่แต่ไกลก็ยิ้มไม่ได้ วัยรุ่นที่ยืนอยู่ที่มืดในชุดเกราะสีม่วงกึ่งโปร่งแสงหัวเราะเบาๆ จักรพรรดิซูชงเขาบอกว่าเขาจะไม่ปฏิเสธความท้าทายใดๆจากนักสู้ที่ไม่มีวันตาย วัยรุ่นกล่าวเป็นการยากที่จะบอกว่าวัยรุ่นนั้นเป็นชายหรือหญิง คุณจะปล่อยเขาไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าผมเป็นอมตะผมจะฆ่าเขาเอง จักรพรรดิซูชงเหลือบมองวัยรุ่นชุดเกราะสีม่วงที่อยู่ข้างๆเขา อัศวินฝนม่วงคุณเป็นอัศวินแห่งจักรวาลแล้วอย่าเข้าไปยุ่ง วัยรุ่นชุดเกราะสีม่วงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างไม่น่าเชื่อ โดยมีระดับยีนชีวิตที่สูงกว่าจักรพรรดิซูชง เขาเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนเกาะบาไวเนียและเขาได้ฆ่าอัศวินจักรวาลไปสองสามตัวเมื่อเขายังเป็นอมตะ หลังจากที่ได้เป็นอัศวินแห่งจักรวาลแล้ว เขาก็กลายเป็นนักสู้ที่ทรงพลังในโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ เขาอาจจะไม่รอดจากมือของจักรพรรดิกระจก เขาไม่รอดมาถึงมือฉันหรอก จักรพรรดิซูชงส่ายหัว หลัวเฟิงหยิ่งเกินไปเขาอาจจะเป็นพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่จักรพรรดิกระจกเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษที่มีระดับยีนชีวิตถึง สองพัน เท่านั้นเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ ใช่ อัศวินฝนม่วงพยักหน้า รูปแบบชีวิตพิเศษมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ฮ่าฮ่า วิเศษมาก จักรพรรดิกระจกหัวเราะคิกคัก ฉันจะส่งอีเมลหาคุณในภายหลังและบอกพิกัดจักรวาลให้คุณ ฉันจะเลือกพื้นที่ถัดจากพอร์ทัลของภูมิภาคลับเทพบรรพบุรุษ ตกลง หลัวเฟิงพยักหน้ากี่โมง ยิ่งเร็วเท่าไรก็ยิ่งดีแต่ฉันต้องให้เวลาคุณเตรียมตัว อีกครึ่งวันฉันจะบอกสถานที่ให้คุณทีหลัง จักรพรรดิกระจกรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น ตกลง หลัวเฟิงพยักหน้า ฮ่าฮ่า จักรพรรดิกระจกหัวเราะอีกครั้ง เขาจ้องไปที่หลัวเฟิง จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดฉันไม่คิดว่าคุณจะกล้าได้ขนาดนี้ ฉันหวังว่าคุณยังจะสามารถหัวเราะได้เมื่อสิ้นสุดการต่อสู้ หลัวเฟิงยิ้ม ผู้ที่มีบุคลิกเข้มแข็ง จักรพรรดิกระจกกล่าวพร้อมรอยยิ้ม มักจะเป็นคนที่ตายก่อนเสมอ สู้ จักรพรรดิกระจกหายตัวไป หลัวเฟิงมองไปรอบๆและสังเกตเห็นจักรพรรดิซูชงและวัยรุ่นชุดเกราะสีม่วงจ้องมองมาที่เขา เขายิ้มและหายตัวไป ข่าวดังกล่าวทำให้เกิดพายุไฟทายาททั้งหมดในโรงเรียนแอนสตรัลก็อดสคูลต่างตื่นเต้นแม้แต่การต่อสู้ระหว่างอัศวินแห่งจักรวาลที่แท้จริงสองคนก็ไม่ได้รับความสนใจมากนัก ท้ายที่สุดการต่อสู้ระหว่างสองนักสู้อมตะที่มีพลังอัศวินจักรวาลนั้นหายากกว่า จักรพรรดิกระจกเป็นรูปแบบชีวิตที่ไม่เหมือนใครด้วยพลังของอัศวินแห่งจักรวาล Blade River Emperor ผู้มีความสามารถพิเศษที่มีชื่อเสียงของจักรวาลของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเขาเพิ่งจะเป็นอมตะ การต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายระหว่างสองคนนั้น มันเป็นข่าวที่ระเบิดออกมาที่เผ่าพันธุ์นับพันล้านในจักรวาลรู้เรื่องนี้ทันทีผ่านทายาทบนเกาะโบฮีเมีย มหาอำนาจทั้งหมดรู้เรื่องนี้ในทันที และเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เช่นกัน อะไรนะจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดหลัวเฟิงกำลังจะเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อชีวิตหรือความตายกับจักรพรรดิกระจกในภูมิภาคลับเทพบรรพบุรุษ ล้อเล่นเหรอ จักรพรรดิห่าวกระจกเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษที่ทรงพลัง และเขามีพลังของอัศวินแห่งจักรวาล แม้แต่อัศวินจักรวาลก็ถูกเขาฆ่าได้ จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดนั้นประมาทลีนอเลอร์ จักรพรรดิเบสริเวอร์มีเทคนิคความสามารถโคลน เขาจะไม่ตาย แต่เขาสามารถถูกฆ่าได้ จากนั้นสมบัติของเขาจะถูกนำออกไป สมบัติที่แท้จริงของเขาถูกมอบให้โดยเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรา หากพวกมันถูกจักรพรรดิกระจกยึดไปมันก็เป็นการสูญเสียสำหรับพวกเราทุกคน ไม่ประมาท หยิ่ง คนโง่เขลา เหล่าอัศวินแห่งจักรวาลที่ไม่พอใจหลัวเฟิงอยู่แล้วต่างก็คิดว่าพรสวรรค์ที่หาที่เปรียบมิได้นี้ช่างเย่อหยิ่งเกินไป พวกเขาได้เห็นพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้มากมายซึ่งเต็มไปด้วยตัวเองเหมือนกัน และพวกเขาก็จะสัมผัสได้หลังจากที่พวกเขาประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่เท่านั้น เขาจะรู้สึกตัวหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ อย่างไรก็ตามมันจะทำให้เขาต้องเสียสมบัติที่แท้จริง ในขณะเดียวกันหลัวเฟิงใช้เวลาอยู่ในวังบนเกาะบาไวเนีย จักรพรรดิกระจกผู้นี้มันมั่นใจจริงใจจริง หลัวเฟิงหัวเราะเบาๆ ท่านอาจารย์ จักรพรรดิเทียนเฉินกล่าว ผู้นำเมืองพริมอลเคออสให้ความท้าทายครั้งใหญ่แก่คุณโดยปล่อยให้คุณอาศัยอยู่บนภูเขาของเกาะทันเดอร์ แน่นอนฉันรู้แล้ว หลัวเฟิงพยักหน้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงต้องการจักรพรรดิกระจก ทองแท้ไม่กลัวไฟยิ่งไฟแรงทองคำก็ยิ่งบริสุทธิ์ถึงเวลาแล้ว หลัวเฟิงยืนขึ้น เราขอแสดงความยินดีกับเจ้านายของเราล่วงหน้า เพราะเรารู้ว่าคุณจะกลับมาพร้อมชัยชนะ จักรพรรดิเทียนเฉินกล่าวด้วยความเคารพ เตรียมงานเลี้ยงฉลอง หลัวเฟิงกล่าว ข้าจะเชิญจักรพรรดิพันฝนจักรพรรดิชามานและอาจารย์ของข้าหลังจากที่ข้าเอาชนะจักรพรรดิกระจกเขาหัวเราะแล้วเคลื่อนย้ายตัวเองไปที่จัตุรัสหน้าวังของผู้นำบนเกาะเบาฮีเนีย จากนั้นเขาก็เคลื่อนย้ายตัวเองไปยังพื้นที่ลับ